ได้แล้วค่ะทุกคนนี่เลย เดี๋ยวเรานำปุ๋ยตัวนี้เนี่ยไปใส่ที่แปลงผักบุ้งกันค่ะ ให้เขาได้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองครบถ้วนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกันกับต่ายค่ะ วันนี้ชวนมาเก็บผักบุ้งนะคะนี่ค่ะ เป็นผักบุ้งนะคะกำลังอ่อนๆเลยค่ะ นี่นะคะเพิ่งแตกยอดแรกออกมานะคะ ยังไม่เคยตัดค่ะ วันนี้ก็จะมาตัดเป็นชุดแรกเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็เจอปัญหาเรื่องผักบุ้งนะคะ ต้นไม่อวบนะ ต้นไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามีวิธีจัดการค่ะ ไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะคะค่ะทุกคนนี่ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกอยู่ในล้อยางนะคะ ทั้ง2ล้อยางนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ หลายๆคนนะคะ ปลูกผักบุ้งเนี่ยอาจจะได้ชุดแรกมาเนี่ยต้นอวบสวยนะคะ น่ากินเลยนะคะ แต่ของต่ายชุดนี้นะ อาจจะเจอปัญหาต้นผอมไปหน่อยค่ะ ทุกคนก็อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุหลายๆปัญหานะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ใครที่ปลูกผักบุ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็ต้นไม่อวบเนี่ยเรามีวิธีแก้ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคลิปนี้นะคะต่ายก็จะชวนทุกคนมาตัดผักบุ้งค่ะ ซึ่งการตัดผักบุ้งก็จะเป็นหนึ่งในวิธีแก้เช่นเดียวกันนะคะ การที่เรามาตัดผักบุ้งเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเป็นการเร่งให้เขาแตกยอดใหม่ออกมาค่ะ แล้วหลังจากที่เราตัดเราก็มีการบำรุงไปด้วยนะคะ จะทำให้ต้นผักบุ้งที่ออกมาในชุดที่2นั้นมีขนาดใหญ่แล้วก็อวบขึ้นได้ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ ต้นผักบุ้งของเราก็ตัดไปเลยค่ะทุกคน ตัดไปเลยนะ แม้ว่าจะไม่อวบเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็โอเคค่ะเนี่ยกินได้นะคะ เอาไปผัดกำลังอ่อนๆเลยค่ะ หญ้าอาจจะเยอะหน่อยนะ ในแปลงนี้นะคะ หญ้าเยอะนิดนึง สาเหตุที่ต้นไม่โตเนี่ยอาจจะเป็นเพราะหญ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าหญ้าค่อนข้างรกเลยนะ เนี่ยค่ะ ต้นผอมๆ ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย อาจเนี่ยจะเกิดปัญหาเฉพาะชุดแรกนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเราตัดไปนะคะ บำรุงใส่ปุ๋ยไปนะ ชุดที่2นะคะ ออกมาเนี่ยต้นอวบกว่านี้แน่นอนค่ะ แล้วต่ายจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่ายก็ได้ตัดผักบุ้งนะคะ หมด1ล้อยางนี้แล้วค่ะ สิ่งแรกนะคะที่จะต้องทำเลยนั่นก็คือเดี๋ยวต่ายขอถอนวัชพืชออกก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าค่อนข้างที่จะรกมากๆเลยนะ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้ผักบุ้งของต่ายนั้นไม่โตค่ะ แต่ว่าผักบุ้งนะคะของต่ายนะไม่มีปัญหาเรื่องใบเหลืองเลยค่ะ นี่สังเกตดูได้เลย มีความเขียวมากๆเลยนะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาถอนหญ้ากันต่อนะคะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราถอนหญ้าถอนวัชพืชออกไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ต้องทำการบำรุงใส่ปุ๋ยค่ะทุกคน เพราะว่าผักบุ้งนะคะที่ต่ายปลูกนะคะ อาจจะขาดธาตุอาหารนะคะ เราก็เลยจะมาเติมธาตุอาหารให้กับผักบุ้งค่ะ วันนี้นะคะจะเติมทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ ซึ่งต่ายทำไว้ในตะกร้าครบเวลา 2 เดือนแล้ว ทุกอย่างย่อยสลายแล้วนะคะ ก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ก่อนนำมาใช้นะคะ ก็ผึ่งแดดให้แห้งก่อนนะ นี่ต่ายตักมา 1 กระถางนะคะ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นเปลือกไข่นะคะ ในนี้นะคะก็จะมีทั้งแคลเซียมโพแทสเซียมนะคะ มีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชค่ะ วันนี้ต่ายเตรียมมา 1 ถุงแบบนี้เลยนี่ค่ะ เปลือกไข่นะคะใช้ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่เป็ดนะคะ เปลือกไข่ไก่ หรือบางคนนะคะ มีเปลือกไข่นกกระทานะคะ ก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กันเลยค่ะ ทุกคนนี่ อยู่ในถุงแบบนี้นะคะ ต่ายก็ขออนุญาตบี้เลย มีเยอะใช้เยอะ มีน้อยใช้น้อยได้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่เป็นโทษต่อพืชนะคะ ใครมีเครื่องบดเอาเข้าเครื่องบดก็ได้ค่ะ ใครสะดวกบี้นะคะ ก็บี้เหมือนต่ายได้เลย หลังจากบี้ได้ละเอียดแล้วนะคะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ ในปุ๋ยหมักนะคะ นี่ค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่จะช่วยทำให้รากผักบุ้งของเราเนี่ยหาอาหารได้เก่งมากขึ้นนะคะ ก็คือผงชูรสนั่นเอง โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ใส่ไปเลย นี่ 1 ช้อนนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นคลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่ทั้งปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ ทั้งเปลือกไข่นะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ จะเป็นตัวบำรุงผักบุ้งนะคะ ให้ ชุดที่2นะคะที่ออกมาเนี่ย รับรองว่าต้นอวบขึ้นโตขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และการทำปุ๋ยแบบนี้เนี่ยนะคะ สามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะ ใครปลูกคะน้านะคะ แล้วรู้สึกว่าต้นแคะแกรน ใครปลูกกวางตุ้งนะ แล้วรู้สึกว่าต้นไม่โตนะคะ นี่ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งธาตุอาหารหลัก มีทั้งธาตุอาหารรองครบถ้วนนะคะ แต่ปัญหาอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นโรคพืชหรือว่าปัญหาใบเหลืองน่ะ อันนั้นก็ต้องแก้ให้ตรงจุดต้องค่อยๆแก้ไปนะคะ บางทีช่วงนี้มีฝนตกเนาะ โรคพืชโรคเชื้อราก็เยอะค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนนี่เลย เดี๋ยวเรานำปุ๋ยตัวนี้เนี่ยไปใส่ที่แปลงผักบุ้งกันค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ หลังจากที่เราตัดทุกครั้งนะคะ ต่ายก็จะแนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ปุ๋ยที่เราจะใส่ในวันนี้ก็คือจะบำรุงเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าต้นผักบุ้งของเราในชุดแรกนั้นค่อนข้างที่จะผอมนะ ไม่อวบนะคะ เราก็ต้องมาบำรุงแบบนี้ค่ะ ให้เขาได้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองครบถ้วนค่ะ ถ้าเป็นปุ๋ย คอกหมักนะคะ ใครมีปุ๋ยคอกหมักก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยนะ รากผักบุ้งก็จะได้ดูดซึมสารอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไนโตรเจนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำให้ต้นผักบุ้งของเราเนี่ย อวบขึ้นได้นะคะ นี่ใส่ไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะทำง่ายๆแบบนี้นะคะบำรุงต้นพืชต้นผักนะคะ ให้มีความสมบูรณ์นะคะ ได้ธาตุอาหารครบทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะทุกคนใครที่ปลูกผักบุ้งแล้วรู้สึกว่าต้นผอมไปไม่อวบดูแล้วไม่น่ากินนะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ